สวัสดีค่ะทริปพี่น้องฮาเฮ อี พี สาม มาแล้วค่ะ อี พี นี้นะคะเราก็จะ enjoy eating แล้วเราก็จะช้อปปิ้งกันเป็นส่วนใหญ่นะคะ รวมถึงเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ก่อนวันที่เราจะเดินทางกลับกันนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นวันที่สี่และวันที่ห้าของการเดินทางนะคะ ตาม plan นะคะที่น้องสาวเราจัดวางไว้ให้กับพวกเราไม่ว่าจะเป็นร้านที่เป็นมิชลิน หรือว่าจะเป็นอาหารที่เรียกได้ว่าจะต้องชิมให้ได้ และก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งที่ควรต้องไป วันนี้นะคะ จะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะเริ่มต้นการเดินทางของวันนะคะ ในวันนี้เริ่มต้นด้วยชาไข่มุกนั่นเองค่ะ ชื่อร้านแชร์ทีค่ะ ซึ่งเป็นไข่มุกที่บอกเลยว่าต้องลองนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็มีคนที่ถูกใจนะคะ ชาไข่มุกหวานๆนะคะ ลองให้เราแบบนี้เลยค่ะเช้านี้นะคะ เราเริ่มด้วยการดื่มชานะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปรับประทานอาหารอินเดียชื่อร้าน Zam Zam ค่ะ ซึ่งเป็นอาหารแนวอาหารสตรีทฟู้ดนะคะ แล้วก็เป็นร้านชื่อดังที่รสชาติอาหารอร่อยและบอกเลยว่าต้องลองจริงๆค่ะ รวมถึงเราจะไปเที่ยวที่มัสยิดด้วยนะคะ ซึ่งอยู่ข้างๆกับร้าน Zam Zam นั่นเองค่ะแล้วก็ถึงมัสยิดแล้วนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ วิววันนี้นะคะ ก็จะเป็นวิวแบบสีสันนะคะ รวมถึงบรรยากาศตอนเช้าช่วงนี้นะคะ ก็ยังสบายๆนะคะ ถึงแม้ฟ้าจะครึ้มนิดๆนะคะ แต่ก็ยังมีอากาศที่เย็นสบายค่ะถึงแล้วค่ะ ร้าน Zam Zam นะคะ วันนี้คนเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็ อ่า ยังไม่ได้ที่นั่งนะคะ เนื่องจากว่า เอ่อ คนเยอะนะคะ ก็เลยอาจจะต้องรอนิดนึงนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อที่เขาจะได้เก็บโต๊ะนะคะ เราถึงจะได้เข้าไปนั่งทานต่อค่ะ ที่นี่ก็จะมีทั้งนักท่องเที่ยวนะคะ หลากหลายเชื้อชาติมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นร้านชื่อดังนะคะ ก็จะหมุนเวียนกันมารับประทานนะคะ แล้วก็บริการที่นี่นะคะ ดีมากๆเลยค่ะ มีการต่อเติมร้านด้วยนะคะ เพราะว่าพวกเรามากันเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ เมื่อปีก่อนนะคะ ก็ร้านเนี่ยก็จะมี เอ่อ มีโต๊ะแค่ไม่ ไม่เลยออกไปด้าน ด้านนอกระเบียงนะคะ แต่ตอนนี้ก็มีโต๊ะเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็สะอาดสะอ้านมากๆเลยค่ะ
This four give me yeah thank you.
อุ้ยหอมมา
กลิ่นหอมมาก
ก หอมฝุดๆเลย อุ้ยหอมอ่ะ
เฮ้ยหอมหอมกว่าร้านนั้นอีกนะ
หอมมากเลยอ่ะ
และเมื่อพี่ๆพนักงานเขามาเสิร์ฟนะคะ บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังจริงๆค่ะกับร้านนี้ เพราะว่าน่ากินมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวหมกไก่นะ เมนูมัตตบะโรตีนะคะ รวมถึงไก่ทอด ปลาทอดนะคะ แล้วก็น้ำอาจาดนะคะ ซึ่งมีกลิ่นหอมมากๆนะคะ เป็นกลิ่นหอมของเครื่องเทศที่นี่นะคะ ซึ่งก็ไม่ได้แรงเกินไปนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยค่ะ
แจงขอนี่ขออีกชุดได้ไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่อันโน้นอ่ะอีกอันหนึ่งอ่ะเออ
วางไปเลยแล้วกัน
ไปเหรอ
แนมหนูอร่อยไหมหนู โรตีเป็นไงบ้างคะ
แป้งดี แต่ว่าเราเราเราจะติดอากาศบ้านเราไงถ้าเราได้อากาศบ้านเราจะดีมากเลย
หมายถึงน้ำราดใช่ไหม อันนี้มันเป็นไอ้นี่ มันเป็นเหมือนน้ำแกงเลยอะน้ำแกงราด แต่ว่าตัวเนื้อแป้งอะโอเคมากเจ๋เนาะ เนื้อแป้งหอมเนาะ
ก็อร่อยไม่อร่อยนะคะ ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆลองดูจากจานนะคะ ที่กินกันหมดเกลี้ยงเลยค่ะ มาถึงขั้นตอนการจ่ายเงินแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราเตรียมตัวกันไปเดินเที่ยวนะคะ ที่มัสยิดรวมถึงตลาดที่อยู่ด้านข้างด้วยค่ะ เป็นตลาดที่มีสีสันสวยงามมากๆเลยค่ะ ไปเดินรับบรรยากาศกันเลยค่ะ
แต่มัตตบะจานนั้นน่ะถ้ากินคนเดียวอิ่มนี่แบบ
กางแขนแล้วเหรอ
นี่เก็บตรงนี้ลูก หมดไหม ยังมึนกัน
เกดก เขียว ปอเดินมา
วันนี้บรรยากาศโดยรอบสวยงามมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเสียดายเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้นะคะ ตัวมัสยิดมีเอ่อกิจกรรมมีศาสนกิจนะคะ ด้านในนะคะ ซึ่งจะเข้าชมด้านในไม่ได้ แต่ว่าสามารถที่จะเดินเล่นแล้วก็ถ่ายรูปบริเวณโดยรอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันต่อเลยนะคะ บริเวณด้านนี้นะคะ ต่อจากตัวมัสยิดนะคะ ก็จะมีทั้งร้านอาหาร มีทั้งร้านที่ช้อปปิ้ง ขายของฝาก แล้วก็ souvenir ทั่วไปเลยค่ะ มีทั้งร้านน้ำหอม แล้วก็ร้านตะเกียง พวงกุญแจ ของที่ระลึกต่างๆมากมายเลยค่ะ เราไปช้อปปิ้งกันเลยค่ะ
ได้ครับไปขวดน้ำหอม ขวดน่ารักดีนะ
และแล้วนะคะ น้องสาวของเราก็ถูกใจน้ำหอมเข้าแล้วค่ะ วันนี้น่าจะต้องได้สักหนึ่งขวดแน่ๆเลยค่ะ แต่ว่าน้ำหอมนะคะ หอมมากจริงๆค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าถูกคิดค้นและปรุงขึ้นมานะคะ จากผู้เชี่ยวชาญในด้านการทำน้ำหอมโดยเฉพาะเลยค่ะ ร้านนี้นะคะ น่าสนใจแล้วก็มีให้เลือกหลากหลาย ขวดก็สวยงามมากๆเลยค่ะ เจ้าของร้านนะคะ เป็นผู้ที่มีความพิถีพิถันมากๆเลยค่ะ
สิบสองเหรียญ
ชื่อร้านจาเมลกาซูล่าอโรมาติกนะคะ ซึ่งก็บอกเลยว่าแค่ชื่อก็รู้เลยค่ะว่าน่าจะต้องเป็นน้ำหอมที่มีคุณภาพและก็มีความหอมมากๆเลยค่ะ
ของเขาดีจริงๆ โอ้
เฮ้ยกลิ่นหอมอ่ะเฮ้ยกลิ่นดีกลิ่นดี
ไออะไรนะ Sweet Love ใช่ไหมหนู
เจ๊เจ๊ได้กลิ่น
อุ้ย
กล่องใช้มาหรือเปล่า กำลังจะบอกว่าเออเดี๋ยว
นี่ของร้านนี้เลยนะ
ก็ได้มาแล้วหนึ่งขวดนะคะ
ลายนี้เป็นลาย signature นะ
ตอนนี้นะคะเราก็ไปช้อปปิ้งกันต่อเลยค่ะ
ฮะ
ให้ใหญ่กว่านี้หน่อย
อุ้ยแค่นี้ก็พอแล้วหนูหนูเนาะ เอาใหญ่กว่านี้หน่อยก็ได้ เหรอ
เสื้อเชิ้ตเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นลวดลายแบบโบราณนะคะ เป็นลายพื้นถิ่นของประเทศสิงคโปร์เลยค่ะ ซึ่งพ่อค้าก็จะแนะนำนะคะว่าลายไหนเป็นลายโบราณนะคะ และตัวนี้นะคะก็เป็นลายพื้นถิ่นนะคะ เป็นลายโบราณนะคะ ที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวมากๆเลยค่ะ
สีสวยปอสีส้ม
เมื่อช้อปปิ้งกันแล้วนะคะ ก็จะมีการกระหายน้ำนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะไปกินอาหารนะคะ เป็นร้านกะยาโทสนะคะ ก็จะมีชากาแฟนะคะ แล้วก็จะมีน้ำหวานต่างๆ รวมถึงมีขนมปังปิ้งไข่ลวกนะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมกับที่สิงคโปร์มากๆเลยค่ะ วันนี้เราก็พักดื่มน้ำนะคะ แล้วก็กินขนมปังแล้วก็ไข่ลวกกันค่ะ
อันนี้นะคะ ข้างในน่าจะเป็นชีสเนาะเนยชีสปะ อันนี้เนยถั่ว เนยถั่ว โอเค อันนี้เป็นเนยถั่วนะ อืม อร่อยอ่ะ มันออกหวานอ่ะ ไม่ได้เค็ม อันนี้มันก็หอมเนยถั่วไง อืมไส้ข้างในเย็นอ่ะ อันเนี้ย อืมขนมปังข้างนอกกรอบ กาแฟแบบมีฟองเป็นกาแฟโบราณแต่ว่ารสชาติกลมกล่อมอร่อย
และร้านนี้นะคะก็อร่อยนะคะไม่ว่าจะเป็นชากาแฟนะคะ
อันนี้อร่อยกว่าที่
รวมถึงขนมปังด้วยค่ะ และวันนี้นะคะบอกเลยว่ามีน้องสาวคนเก่งนะคะ ที่อาสานะคะทานไข่ลวกนะคะ ทั้งหมด แปด ใบ เนื่องจากว่าไข่ลวกที่เสิร์ฟมานะคะ ค่อนข้างที่จะเละมาก แล้วก็จะมีหลายคนนะคะ พี่ๆหลายคนที่เอ่อทานไม่ไหวนะคะ ก็เลยจะต้องให้สาวน้อยจอมพลังนั่นก็คือน้องแก้มนะคะ เป็นผู้รับเหมาไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะไปเดินเล่นนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ รวมถึงซื้อของฝากนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ก่อนที่จะเดินกลับไปที่ห้างนะคะ เพื่อที่จะไปดูน้ำพุแห่งความโชคดีกันค่ะ ช่วงเวลานี้นะคะ ก็จะมีฝนตกเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากว่าประเทศสิงคโปร์นะคะ ก็จะมีฤดูร้อนนะคะ แล้วก็มีฤดูฝนนะคะ สลับกันไปแบบนี้นะคะ แต่ก็เย็นสบายค่ะ ไม่เป็นไรตกไม่หนักมากนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ห้างแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันต่อเลยค่ะ และภายในห้าง Suntec นะคะ ก็จะมีเมนูต่างๆที่เรากำลังตามหาอีกมากมายเลยค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปตามหาเมนูที่เราต้องการจะซื้อมารับประทานนะคะ เราจะไปดูน้ำพุแห่งความโชคดีกันก่อนค่ะ นั่นไง อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำพุแห่งความโชคดีนะคะ ที่ใครมาถึงสิงคโปร์แล้วนะคะ ก็ต้องแวะมาดูตรงนี้เลยค่ะ จะได้เฮงๆปังๆไปด้วยกันนะคะ แล้วก็เจอแล้วค่ะ เมนูแรกของเรานะคะ นั่นก็คือ Galette ป๊อปคอร์นค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็เดินตามหานะคะ หาขนมป๊อปคอร์นนะคะ เพื่อที่จะซื้อกลับบ้านนะคะ แล้วก็เดินกินกันไปเรื่อยๆในห้างนี้เลยค่ะ
เฮ้ย
และมากันต่อที่ร้านช็อกโกแลตชื่อดังนะคะ ลาเดลัชนะคะ ซึ่งต้องขอโทษทีนะคะ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ ซึ่งเป็นของโปรดของเพื่อนพี่สาวมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้ฝากซื้อนะคะ จะต้องถือกลับไปฝากพี่เขาให้ได้เลยค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือทาร์ตไข่นะคะ ของร้านไทชองนะคะ ซึ่งเป็นทาร์ตไข่ที่อร่อยมากๆ เนื้อเนียนนุ่มนะคะ ติดใจจนต้องซื้อกลับไปบ้านเลยค่ะจากนั้นนะคะ เราก็เดินทางด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ มาขึ้นในย่านไชน่าทาวน์นั่นเองค่ะ ซึ่งในย่านนี้นะคะ ก็จะมีของขายนะคะ เป็นของย่านคนจีนเลยค่ะ มีสินค้าและของฝากมากมายเลยค่ะ รวมถึงช่วงนี้นะคะ ช่วงเป็นเย็นๆค่ำๆนะคะ ก็จะมีเอ่อคุณตาคุณยายนะคะ แล้วก็จะมานั่งเล่นดนตรีกันนะคะ เป็นดนตรีสดแบบนี้เลยค่ะ เป็นการขับร้องนะคะ เป็นเพลงจีนโบราณนะคะ ซึ่งไพเราะมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะกลับมาเดินช้อปปิ้งนะคะ เราก็จะมี plan นะคะ ที่จะไปชิมข้าวหน้าไก่มิชลิน ที่เป็นข้าวหน้าไก่มิชลินชื่อดังในย่านนี้เลยค่ะ เราไปชิมกันก่อนเลยค่ะ
อ้าวเดี๋ยว
เมื่อกินแล้วนะคะ ก็รสชาตินุ่มนวลอร่อยสมคำล่ำลือเลยค่ะ เนื้อไก่ก็นุ่มบะหมี่ก็อร่อยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราถึงจะได้ไปเที่ยวที่ไชน่าทาวน์กันต่อเลยค่ะ
ลงไหว
และเนื่องจากวันนี้นะคะเป็นวันมงคลของร้านขนมหวานในย่านนี้นะคะได้มีการทำการแสดงนะคะเชิดสิงโตนะคะเรียกความมงคลเข้าร้านนะคะก็เป็นความโชคดีนะคะที่เราได้ดูการเชิดสิงโตของคนสิงคโปร์ไปด้วยเลยค่ะแถมยังได้เลขเด็ดๆจากการวางส้มของสิงโตด้วยนะคะไปดูกันเลยค่ะ ก็ตื่นตาตื่นใจแล้วก็เป็นเรื่องดีๆแล้วก็เป็นเรื่องมงคลแล้วก็เป็นความทรงจำดีๆของพวกเราที่นี่ไปด้วยเลยค่ะ และในวันนี้นะคะทุกคนก็ได้ของฝากนะคะแล้วก็ได้ของที่ตัวเองชื่นชอบนะคะในการช้อปปิ้งครบทุกคนเลยค่ะและเราก็เดินทางกลับบ้านนะคะพร้อมที่จะเริ่มต้นวันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านกันแล้วค่ะ และแล้วการเดินทางของวันที่ห้าของเราก็มาถึงแล้วนะคะเช้านี้นะคะกับความสดใสนะคะแล้วก็เตรียมตัวเดินทางไปสนามบินค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปสนามบินนะคะเราขอแวะถ่ายรูปนะคะที่ตึก Capital Spring นะคะที่ชั้นห้าสิบเอ็ดนะคะก็จะมีบรรยากาศของสวนลอยฟ้านั่นเองค่ะเดี๋ยวให้พี่ๆเพื่อนๆไปชมพร้อมกันเลยนะคะไปกันเลยค่ะ เราก็เข้ากันมาภายในตึกแล้วนะคะ ซึ่งบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงรวมถึงบรรยากาศของกลิ่นนะคะ เดินเข้ามาเนี่ยในนี้จะมีกลิ่นที่หอมมากๆเลยค่ะ
ว้าว ค่ะ ไม่เหมือนเต็มที่ โอ้
บนพื้นที่ดาดฟ้าตรงนี้นะคะ
ว้าวปอทางนู้นสวยมากเลย
ก็จะเป็นบริเวณที่เก็บพันธุ์พืชนะคะ
เออหนูสวยมากเลย
เหมือนเป็นพฤกษศาสตร์นะคะ เป็นพฤกษศาสตร์ลอยฟ้านะคะ เป็นที่เก็บพืชพันธุ์ต่างๆนะคะ
ขนลุกอีกแล้ว
แล้วก็ปลูกไว้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
แกะ หนูหนูพี่ปอขนลุกอีกแล้ว โอ้ยสวยมากเลยลูก อืม แม่หูอื้อเลย
เมื่อมองไปด้านนอกนะคะ เราจะเห็นวิวท้องทะเลนะคะ แล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ
ใช่เกดเคยเล่นตอนเด็กมันขนมปังปะ เอ้ยไม่รู้อะไร
และเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ วันนี้นะคะ ก่อนเดินทางกลับ เราก็จะทำการไหว้เจ้านะคะ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพรให้เราเดินทางกลับอย่างปลอดภัย แล้วก็พบแต่ความสุขความเจริญ และเฮงๆปังๆไปด้วยกันกับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ
เดี๋ยวดูเมนูก่อน
และอีกหนึ่งเมนูต้องชิมนะคะ นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องชื่อดังนะคะ ซึ่งอร่อยมากๆเลยค่ะ ดูจากหน้าตาแล้วนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากค่ะ และการเดินทางของเราในวันนี้นะคะ ก่อนที่จะถึงสนามบินนะคะ เราก็ได้ทำการเดินทางหาของกินรวมถึงไหว้พระนะคะ แล้วก็เดินทางอย่างสบายอกสบายใจนะคะ ก็จะเพลียแล้วก็เหนื่อยบ้างนะคะ แต่ว่าทุกการเดินทางนั้นนะคะ ก็ขาดซึ่งไม่ได้ซึ่งความสามัคคีความอดทน แล้วก็การช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดเส้นทางนะคะ แต่ทริปนี้นะคะเป็นทริปที่อบอุ่นและมีความสุขมากๆเลยค่ะ ราบรื่นปลอดภัยตลอดเส้นทางเลยค่ะ ความสนุกสนานนะคะ ที่พี่น้องเฮฮาของเรานะคะ ได้ร่วมเผชิญกันมาแล้วสนุกร่วมกันมา เป็นความทรงจำที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วบอกเลยนะคะว่าทริปต่อไปใครอยากรู้ว่าพวกเราไปเที่ยวไหนกัน ก็ขอให้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ขอส่งความสุขถึงพี่ๆเพื่อนๆทุกคน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สวัสดีค่ะ